สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเกือบจะ หกโมงเย็นแล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เรายังเดินทางไม่ถึงเกาะกูดเลยค่ะ
พูดเลยค่ะมัวแต่ติดเกาะอยู่ค่ะ
เป็นไง เป็นไงบ้างคะเรือค่ะ เอมม่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการนั่งเรือ
เนี่ย อืม ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ บอกได้เลยว่าทริปของเราในวันนี้นะคะ ค่อนข้างล่าช้ามาก เพราะว่าไหนจะติดเรือบ้าง ไหนจะกว่าจะขนส่งคนเต็มนู่นนี่นั่นมีแต่คอยอยู่เยอะแยะไปหมด
หลายสิ่งค่ะ
หลายสิ่งอันค่ะ แต่ยังไงแบบวันนี้จะพยายามเก็บภาพเกาะกูดให้ทันก็แล้วกันนะคะ แต่ต้องรอลุ้นด้วยนะคะว่าดิฉันจะไปถึงรีสอร์ทได้หรือเปล่า
<chuckles>
เพราะรีสอร์ทดิฉันเนี่ย เสี่ยงต่อการโดนเยมากๆนะคะ
<chuckles>
ยังไงเป็นกำลังใจให้ดิฉัน
เป็นที่บรรยากาศน่าเสียตัวค่ะ
แล้วบอกได้เลยว่าหิวข้าวมาก ถ้ากินกันเองได้เนี่ยคงกินแล้วค่ะ
<chuckles>
นะคะ ยังไงฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ
และลูกทีมค่ะ
ค่ะน้องพี่ต่อยังไหวไหมคะ
<chuckles>
ตอนนี้นะคะดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันเหมือนกำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศเลยค่ะ
ที่ประเทศอะไรคะ
ประเทศโมบูกินาฟาโซค่ะ คือมันเหมือนฉันรู้สึกว่าเกาะกูดมันอยู่แค่นี้เองแต่ทำไมการเดินทางมันยากลำบากขนาดนี้ค่ะ
อ่ะคุณนินคะ
เหนื่อยแล้วเมื่อไหร่จะถึง
ใช่ ดิฉันเห็นในแผนที่เกาะกูดกับจังหวัดตราดห่างกันไม่ถึงคืบนะคะ แต่ทำไมเดินทางนานมากเลยค่ะฉันงงมากเลยค่ะตอนนี้
โอเคค่ะแล้วน้องมิงล่ะคะ
ค่ะ
ยังไงฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจในการเดินทางในทริปครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากน้องเอมม่าเนาะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวคอยติดตามชมค่ะ
โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวขอนั่งเรือก่อนไม่ไหวแล้วปวดหัวมาก
ไป <chuckles>
ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ ค่ะ